สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินจะมาตามนะครับสำหรับตัวเลขความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับ ก็ให้ไปตีความฝันนำกันด้วยครับเด้อเพื่อความฝันของคุณแม่นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวมาฟังความฝันกับคุณแม่นำกันนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะครับ บอกว่าให้ไปตามความฝันของคุณแม่นางงามให้หน่อยนะครับเมื่อนี้แอดมินก็เดินทางมาถึงบ้านคุณแม่นางงามเลยนะครับเด้อเดี๋ยวมา ฟังความฝันกับคุณแม่นำกันนะครับ
จั่งใดน้อ <laughs> ลำซ้ำบ่น้อ
แม่หวัดดีครับ ครับ มาเอาโชคกับคุณแม่แหละเพราะว่า เอฟ ซี เป็นหายมาตาม
โอ้
หายมาตามหลายหลายไปตาม
คิดฮอดอยู่บ่
ครับ
บ่ถูกงวดมื้อหั้น ว่ามันจื่อแล้ว
<laughs> ครับ แต่คุณแม่ก็ฝันนะเนาะครับเนาะ
ค่ะ ฝันอยู่
ครับ
สิแม่นบ่แม่นเราก็แก้ความฝันให้กันฟังเนาะ
เราให้ฟังนะครับ แม่เนาะ
จ้ะ
ถูกพิษก็ต้องว่ากันเนาะแม่เนาะ
บาง จ้ะ <laughs> คิดถึงบ่ต้องว่ากัน
ครับ
ใจมักเนาะ
ครับ เพราะว่าเอฟ
กันก็
ซี มันก็อยากมาติดตามความฝันของคุณแม่อยู่นะครับ เพราะว่าที่มาตามครั้งแรกคุณแม่ก็ให้โชคไหมครับ
จ้ะ อาจ้ะ ทั้งบนทั้งล่าง รอบสองฝันบ่ซื้อเนาะ
ครับ
คิดเสียดายอยู่ดอก
ครับ
คิดเสียดายความฝันเจ้าของอยู่ อั่น รอบสองก็ได้
ตีบ่ถือบ่แม่
ตีถูกแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
อ๋อ อ๋อ ตีถืออยู่บ่ได้ซื้อ
จ้า มื้อนั้นยาก
ครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะแม่เนาะ
บัดนี้เราก็บ่ได้มาติดตามกันนะเพราะว่ามัน
ครับ
มันฝันคืนสุดท้าย
ครับ
<laughs> ฝันได้
อีกอย่างก็เป็นเทศกาลปีใหม่
สามหมวก จ้ะ
ครับ
นั่นล่ะ
ก็กินเลี้ยง <laughs> กับครอบครัว
ก็ค้า ค้าขายของแหละพี่น้องมาก็ขายของดีซั้นน่ะ
ครับ พี่น้องก็มาหลายเนาะแม่เนาะ
ลูกเต้าก็มา
<laughs> ครับ อ่ะบ่เป็นหยังงวดนี้ก็
งวดนี้แก้มือจักหน่อยเนาะ
ครับ
ห่ามันห่ามันแม่น
ครับ ครับ เพราะว่าให้มาตามหลายๆแม่
โอ้ จ้ะขอบคุณเอฟ
ให้มาตามความฝันของคุณแม่นางงามหน่อยใช่ไหมครับ
ซีก็ได้ขอให้เป็น ฝันความจริงเป็นความเป็นจริงแหน่ไคเนาะ
ครับ
<laughs>
สาธุเนาะแม่เนาะขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ถือว่ายังช่วงปีใหม่นะแม่
ฝันได้สองสามคืนแล้วล่ะ คำฝันน่ะ
<laughs> บอกครับ
จ้ะ
เราความฝันให้ฟังเลยแม่
ฝันว่าไป อั่น ไปหยังล่ะในป่าในดงพู้นล่ะคือเก่านั่นล่ะคนขวัญจิตมันอยู่ในดงในป่ามีโชคอยู่ในจั่งซั้นล่ะคือยามใดก็ได้
ครับ ครับ
ฝันว่าอั่นมีคนย่างมาหาบอกเอิ้นบอกเลขเลยล่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นโตเลยบ่แม่
จ้า
อืม เป็นผู้ชายก็ไม่ยิ่งแม่
เราก็ฟัง ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี
บอกครับ อืม
ผู้หญิงนั่นล่ะที่แรกย่างมาย่างมาว่าซื้อเอาแหน่เด้อเลขงวดนี้
ครับ ครับ
ว่าซั้นเพิ่นว่าหกศูนย์สามว่าซั้น
โอ้เพิ่นบอกเป็นโตเลย
จ้ะ
อืม
หกศูนย์สามว่าซั้นเพิ่นว่า
เพิ่นก็บอกสามโตแค่นี้บ่แม่
ว่าเท่านี้ล่ะ
สองโตเพิ่นก็บ่ได้บอก
บ่
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยรู้เมื่อเลยก็บ่ฝันอีก
ครับ
ฝันบ่ยาวเดะ
ไปเจอกันอยู่ในป่าอยู่บ่แม่เนี่ย
จ้าไปในป่าอยู่ไปหาเก็บเห็ดเก็บหยังนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะมีคนย่างมาบอกฮ้องมาพู้นล่ะว่าอันงวดนี้ซื้อเอาแหน่เด้อหกศูนย์สามโอ๊ะสามศูนย์หกหกศูนย์สามเพิ่นบอกหกศูนย์สามเพิ่นบอก
ครับ ครับ จริงๆมันบอกหกศูนย์สาม
จ้ะ
ครับ
หกศูนย์สามยังว่าแม่ว่าเว้าในๆไว้ต่อมื้อไอ้บุญธรรมมาแม่ว่ามีศูนย์
ครับ แม่นเลยครับมื้อนั้นแม่ก็บอกอยู่
จ้า จ้าบัดนี้เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่นความเก่าเดะบัดนี้ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ามีแม่หญิงมาฝากให้เลี้ยงเด็กน้อย
ครับ อืม ครับ
เด็กน้อยก็เด็กน้อยแม่หญิงรู้รู้ก็อุ้มใส่ตักหักใส่เพาโลดล่ะเลี้ยงง่ายๆซะผู้นั้นก็ได้
ครับ
บ่ร้องบ่ไห้มาเลี้ยงคันเอาให้เราแล้วเพิ่นบ่มาเอาคืน
เพิ่นให้เลย
อั่นบ่เห็นมาเอาเลยท่าปานใดก็บ่เห็นมาในฝันน่ะ
ครับ
เอาบ่มาก็สิได้เลี้ยงตั่วซั้นเด็กน้อยแม่หญิงรู้รู้
แม่ อันนี้ฝันใหม่ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่อันนี้
อันน่ะหกศูนย์สามเพิ่นมาบอกเพิ่นโตไปกลางป่าอืม
จ้า อันนี้เอาเด็กน้อยมาให้แม่เลยว่าก็สิสี่หนึ่งเท่านั้นตั่วคันผู้เฒ่าได้ลูกก็เก้าหนึ่งตั่ว
ครับ ครับ
ก็อันโตเพิ่นมาบอกนั่นหกศูนย์สามนั่นบอกจั่งซั้นล่ะ
ตี ครับ อันนี้เพิ่นบอกเป็นโตเนาะครับเนาะ
จ้าอันฝันเมื่อคืนนี้
ครับ อันน่ะสมมุติว่าฝันเมื่อคืนถ้าตีความฝันก็จะเป็นสี่หนึ่งกับเก้าหนึ่งบ่แม่อืม
จ้า อันเก้าก็ว่าเราเฒ่าเนาะ
ครับ
คันแม่หญิงเพศแม่หญิงคือกันก็ก็ว่าหนึ่งสี่หนึ่งเพราะว่าเด็กน้อยก็เด็กน้อยแม่หญิงเมื่อคืนนี้
บ่แน่ดอกเนาะครับเนาะเพิ่นอาจอาจให้ทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับ
จ้าคือมันก็เคยเป็นจั่งซั้นอยู่นั่นล่ะ
ครับ
หลานไพร่เพิ่นว่าเอ้าย่าคือมาฝันคือหนูแท้หนูก็ว่าหกสี่หนึ่งแหล้วหนูฝันก็ได้ว่าซั้น
ครับ
เออเราก็ฟังไปอีหล่าซั้นดอกว่าย่าก็มักนำอยู่เดะสี่หนึ่งก็ได้ว่าซั้นดอกว่าเพราะว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงเนาะเด็กน้อยก็เด็กน้อยผู้หญิงรู้รู้ซะเด็กน้อยก็ได้
ครับ สาธุนะแม่เนาะ
จ้า
บ่แน่เพิ่นอาจให้ทั้งบนทั้งล่างก็ได้เพิ่นให้สามโตสองโตแม่แม่
จ้า จ้า บอกสามโตเอิ้นบอกเลยเด้
ครับ แต่ว่าสามตัวเพิ่นออกห้องบอกเป็นโตเลยบ่ได้ตีเนาะครับเนาะ
จ้า บอกแล้วก็ไปเลยบ่ได้คุยฮอดกัน
เห็นหน้าเพิ่นบ่
ผู้หญิงให้อยู่ไกลๆ
อยู่ไกลๆบ่เห็นหน้าเพิ่นได้ยินแต่เสียง
จ้ะบ่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียง ก็ได้เว้าให้ลูกฟังอยู่โอ้เด็กมีศูนย์ละงวดนี่ว่าซั่นเว้ากันอยู่
ครับ
คันคันเพิ่นบ่ตั๋วก็ว่าอยู่ดอก
ครับ
เอาอันบัตรเติมเงิน แล้วก็ ฟางสองก้อน น้ำแข็งห้าบาท
นี่ก็เป็นความฝันของคุณแม่เล่าให้ฟังเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ตียากเพิ่นบอกเป็นโตแล้วหกศูนย์สาม
<laughs> จ้ะ
สาธุเนาะแม่เนาะขอให้โชคดีนะครับ
จ้ะ จ้ะ นอนอยู่นี่ก็ฝันเมื่อคืนนอนอยู่พุ่นก็ฝันอันนี้ล่ะฝันหกศูนย์สามนี่ล่ะ
ครับ
มีคนเอิ้นใส่ จังว่าโอ้ยฮอดมื้อ เฮาก็ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มีแล้วเด้เขาเจ้าก็มาสองเจ้าแล้วบ่มีเด้นี่เลขตัวนี้
ครับ ตัวใดแม่
ศูนย์สามศูนย์หกนี่แหละทั้งศูนย์สามศูนย์หกบ่มีเลยเด้
อืม
มื้อเช้ามาแต่เช้าผู้หนึ่งวางก่อนไอ้บุญธรรมก็มาฮอดนี่ก็มาผู้หนึ่ง
ครับ หมดเลยบ่ครับ
บ่มีนะแม่เบิดแล้วว่าซั่นเอามันตรงเลขดังอยู่บ่ซั่นดอก
เอ้า
แต่ว่าสี่หนึ่งลูกสาวได้ใบหนึ่งอยู่
ครับ
หกสี่หนึ่งน่ะ บ่มีมีใบเดียว
ผู้ใดเห็นก็ฝากหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะเพื่อโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับหกศูนย์สามนะครับ
จ้า จ้า หกศูนย์สามนั่นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาบอกเป็นโตนะครับ
จ้า
อันสี่หนึ่งกับเก้าหนึ่งเนี่ยให้แม่ตีความฝันเอานะครับ
ตีตัวเองเป็นผู้เฒ่าเออเด็กน้อยเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ฝัน ครับ ครับ
จ้าอันสี่หนึ่งกะ
ฝันว่าได้เลี้ยงเด็กน้อยเขาเอาเด็กน้อยมาให้
ค่ะ เอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงทาแน่เพิ่นน่ะว่า
ครับ
ฮับปั๊บโลดเอามาก็ฮู้ๆซะผู้ใดก็หยอกผู้ใดก็หยอก
อืม
บ่ไห้บ่ฮ้องเด็กน้อยผู้นั้น
เด็กน้อยไม่ยิง
บัดทาเขาเจ้ามาเอาคืนโลดบ่มาเลย
บ่มาเลย
<laughs> หูเมื่อกันซื่อๆจ้า
<laughs> แม่ก็จำเป็นต้องเลยเลี้ยงเลยแม่นบ่ครับ <laughs> ต้องได้รับไว้เนาะครับเนาะ
มันบ่เข้าแล้วบ่ฮึซั่นเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ แม่ได้รับแล้วเนาะครับเนาะแม่ได้เลี้ยงแล้ว
จ้า
สาธุเนาะแม่เนาะขอให้ความฝันของแม่
จ้า
เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขยืนรางวัลนะครับ
จ้าสาธุเป็นยังบุญยังคุณในไข่เนาะส่วน
ครับ เนาะแม่เนาะ
เอฟ ซี
ครับ ให้ เอฟ ซี เป็นโชคดีนำเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะก็บ่มีหลายโตนะครับ ที่คุณแม่เพิ่นฝันก็คือได้หกศูนย์สาม สามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตีจากความฝันได้เลี้ยงเด็กน้อยนะครับ มีคนเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงนะครับ
จ้า
เป็นสี่หนึ่งกับเก้าหนึ่ง
จ้า
ให้ไปกลับเนาะแม่เนาะ กันไว้
จ้า
สี่หนึ่งหนึ่งสี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แต่ว่าอั่น ในเลขที่แม่เน้นในบัด
ครับ
ศูนย์หกหกศูนย์กับหกสามสามหกหกศูนย์ศูนย์หกนี่ล่ะ
แม่มักตัวใดครับ อื ม แม่มักหกสามสามหกตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะผมจะวงกลมให้
มักหกสามสามหก
เอฟซี
กับ
เพิ่นนะครับเพื่อเพิ่นโชคดีนั่นนะครับ
กับศูนย์หกกันล่ะ
หกสามสามหก
จ้า คันโตมารุ่นก็มั่นใจสี่หนึ่ง
ครับ
อันมากกว่า
ผมวงกลมให้เลยสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้าจ้า
<laughs>
<laughs>
โมแน่เนาะแม่เพิ่นอาจจะให้สองตัวล่างก็ได้นะครับ
จ้า แม่นอยู่
หกศูนย์สามเนี่ยเป็นจะเป็นสามตัวบนก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกับตัวเลขความฝันของคุณแม่นะครับผู้ใดเข้ามารับชมเนาะแม่เนาะ
เออ จ้า จ้า
ก็ขอเป็นโชคโชคมันมาในปีใหม่
สาธุสมพรปากไม่ไข่เนาะให้พี่เห็นน้องให้เอฟซี
ครับ ครับ
เพิ่นถืกแน่
วันนี้
แม่ก็ให้ข้อหวยมาแต่ใดอยู่เด้แม่ก็มักแนวจั่งซี้
ครับ ครับ คุณแม่เพิ่นก็สุขภาพดีแล้ว
<laughs> ค่ะ
บ่ไอแล้ว
กินยาสองคืนรวดที่ลูกซื้อให้สั่งในเฟซเลย
<laughs> ครับ ครับ
ไข้ขึ้น
ดีขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าไอจนจุกท้องเนาะ <laughs> เกิดวันว่าแต่ได้นอนก็แม่นฝันนั่นล่ะ
อื ม ครับ
ได้รับกับปานใดฝันมันสมาธิเนาะ
อืม ครับ
นั่นล่ะแม่นบ่แม่นเฮาก็ซื้อเบิ่งเนาะ
กับพิจารณาเอาเนาะแม่เนาะกับแม่
ติดตามเบิ่ง จ้าพิจารณาเอา
คุณแม่เพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังเด้อครับเด้อฝันว่าครับเพิ่นมาบอกแบบนี้นะครับเป็นตัวเลขนะครับ
จ้า
ก็คือหกศูนย์สามนะครับสำหรับเลขสี่หนึ่งก็ที่แม่เล่าความฝันให้ฟังนั่นแหละว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงเนาะแม่เนาะ
จ้า
สี่หนึ่งกับเก้าหนึ่งนะครับ
เด็กน้อยก็เด็กน้อยแดงๆอยู่เด้บ่มันเด็กน้อยใหญ่จักเม็ดได้เดี๋ยวนี้
ครับ
เป็นเด็กน้อยหนึ่งอีหลีนั่นล่ะคันสิตีใส่แต่ว่าตื่นขึ้นก็จุดธูปเว้าให้ปู่ฟังอยู่โอ้ยให้มันแม่นแหน่เด้อปู่เอ้ยซั่นดอก <laughs>
ครับ ครับอืมได้ขอบปูอยู่เนาะครับเนาะ
ขอบเพิ่นตั่ว
ครับ ก็ขอให้โชคดีปีใหม่เนาะแม่เนาะ
เพราะเพิ่นเพิ่นเคยเบิกโชคเบิกทรัพย์ให้เรา
ครับ
อันแต่เรื่องส่วนตัวแม่ก็ขอเพิ่นมันก็สำเร็จอยู่แหมเรื่อง
ครับ
ในครอบครัวเราน่ะนะก็สำเร็จอยู่บางปีนี้ให้ได้นี่ได้นี่จั่งซี้นะ
อืม สาธุเด้อปู่ย่าให้ลูกให้หลานมีโชคนำแม่นำแหน่เด้อ
<laughs> จั่งว่ามื้ออื่นเว้าแล้วเด้มื้ออื่นนี่สิทำความสะอาดให้เด้อปู่
<laughs> ครับ
สิล้างถางให้ใหม่สิเอาน้ำใหม่มาใส่ซั้นดอก
ครับ
จ้ะสิหยิบบายศรีให้คู่หนึ่งก่อนหวยออกนี่ล่ะเว้าเพิ่นไว้แล้วเพราะว่าปีใหม่ว่าจะเฮ็ดมันบ่ทันได้เฮ็ดอยู่มันก็บ่ทันได้เบิดเดือนเนาะก็ยังเป็นปีใหม่อยู่คือเก่าก็ถือว่าเราบ่เสียสัจจะนะ
ครับ ครับแม่ ส่วนมากความฝันของแม่จะฝันครั้งเดียวใช่บ่ครับ คือว่าใกล้ๆมื้อฝันอยู่บ่
ค่ะ กับ กับจั่งว่ามื้ออื่นสิออกนี่ฝันมื้อแลงนี่มักจะซ้ำอยู่ซี้
โอ้มีอีกแม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืม
นั่นล่ะ
ครับครับ
คือฝันหาก่อนนี่ก็ว่าบ้านเลขที่ลุงแม่นบ่อายุเพิ่นมันบ่แม่นคืนสุดท้ายก็ฝันว่าไปต่อเถียงบ้านเลขที่เจ้าของบ้านนั่นล่ะ
ครับ อืม อันสี่สามสามสี่นั่นบ่ครับ
สามหกหกสาม
อ๋อสามหกหกสาม
<laughs> จำได้คักอยู่เดะความฝันแต่แต่เรามันคายากนำพี่นำน้องคนมาซื้อของเราก็
ครับ ครับ อืม
ฟ้าว take care แขกเนาะ
ครับแม่นอยู่ช่วงปีใหม่พอดีเนาะแม่เนาะ
เออ ค่ะ
ครับก็ถือว่าคันซั้นแม่นโชคดีได้ต่อเนื่องเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็บ่มาขายลอตเตอรี่เดะบัดเขาเจ้าก็หยุดเนาะ <laughs> เทิงเทิงมันมาเป็นปีใหม่มันจั่งออกแม่นบ่
ครับ ครับ เพิ่นก็ยาก แม่นครับมันออกมาตั้งแต่ที่สองครับ
นั่นล่ะลอตเตอรี่ก็เลยบ่มีมาหาเรานั่นนะ ที่แม่ก็เคยถืออยู่เทื่อละสองใบสามใบท้ายหน้าท้ายหลังอยู่ดอก
ครับ งวดนี้ก็ให้โชคดีเด้อแม่เด้อขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
สาธุสมพร
<laughs> นั่นนะเป็นความฝันของคุณแม่นะครับให้คุณแม่ถือให้ก็ได้นะครับ
อ่ะ
คุณแม่นะครับเพิ่นฝันว่าไปป่า ได้ยินแต่เสียงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นห้องบอกคือหกศูนย์สามนะครับ
แต่เสียง
ก็ให้ตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อหกศูนย์ศูนย์หก สามศูนย์ศูนย์สามและหกสามสามหกนะครับแต่ว่าคุณแม่เพิ่นสอบนะครับคือหกสามนะครับหกสามสามหกนะครับ
จ้ะ อ่ะมาหกสามละ
ครับ สำหรับตัวเลขความฝันที่คุณแม่ตีนะครับฝันว่า มีคนเอาเด็กมาให้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มาให้เลี้ยง แม่มันก็ตีเป็น สี่หนึ่ง กับเก้าหนึ่งนะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะแม่เนาะ
อ่าสาธุเด้อ เอฟซีทั้งหลายโชคหมันเนี่ยเด้อ
ครับ ครับ มาแม่เนาะให้โชคดีปีใหม่
<laughs> บ่ได้หวังอิหยังดอกขอแต่ให้ถือเนาะ
ครับ
<laughs>
อ่ะขอขอบคุณหลายๆแม่
จ้าสาธุ
ขอบคุณมากๆนะครับกับคุณแม่นางงามเพิ่นก็ใจดีใจดีนะครับคุณแม่เพิ่น
ค่ะ
อีกอย่างเพิ่นก็บ่แพงพร้อมนะครับเพิ่นอยากแบ่งปันนะครับก็อยากให้
จ้าบ่เคยแพ้หวย
เอฟ ซี เพิ่นมีโชคลาภนำเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับความฝันของคุณแม่นางงามด้วยครับเด้อคุณแม่ครับขอบคุณหลายๆแม่สวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโชคๆมันๆเด้อ
ครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
สาธุนะครับนะ ปูปูญาของคุณแม่นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อครับเด้อ กับองค์ปู่ย่านะครับ
สีสุโธกับยาสีปทุมมาล่ะ
ครับ ปู่ศรีสุโธบ่แม่
จ้า ยาสีปทุมมา
ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมานะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
บูชาน้ำน้ำสาววันเลื่อนเศรษฐีบูชาน้ำเพิ่น
ครับ กับตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ
ออกเด้อปู่
หกศูนย์สาม
ศาลเพิ่นได้
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ หกศูนย์สามก็อย่าลืมตัดวินินสองตัวด้วยครับเด้อ
พอเอาหยังมาให้ก็มีความสุขดอกขอแต่ได้แน่
ครับ
ลูกหลานก็ได้ เอฟซีก็ได้
คุณแม่เพิ่นก็ใจดีใจดีนะครับ อ่ะผู้ใดนะครับโชคดีมีโชคลาภ กับตัวเลขแนวทางของคุณแม่นะครับอยากจะร่วมทำบุญกับคุณแม่คอยทักทายมาเด้อครับเด้อ แล้วคุณแม่จะไปซื้อผลไม้ไปถวาย ให้ทางวัดหรือว่ากับอ้ายบุญมีก็ได้นะครับ
ไอ้บุญมีเท่าเงินบูชาโป่งว่างเพิ่นนี่ล่ะปู่เฮานี่ล่ะ
ครับ
ถ้าถ้ามีส่งสิกับคนน้อยเก็ดอย่างแม่เฮ็ดก็ได้
ครับ
บางหนึ่งหันมันบ่ได้หลายแม่ก็เอาสามอย่าง
ครับ ตามศรัทธานะแม่เนาะ
จ้า
ตามพลัง
ถ้าได้สักวัน
<laughs> ครับ
มันหมานโลด
อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกตามทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ขอให้โชคโชคมั่นมานะครับ รัฐบาลไทย สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ โชคโชคมั่นมานะครับเด้อ สวัสดีครับ